เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง และ Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง Line at Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Janny Gaming Janny Guide Gunslinger Leveling 1-99 สำหรับใครนะคะที่กำลังสับสนอยู่ว่าเราจะเก็บเวลที่ไหนก็ดี วันนี้แจนมีสถานที่ดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เดินทางไปที่พายอนเลเวล 1-15 กับ map เห็ดแดงนะคะ สามารถมาได้ทั้งแบบปาร์ตี้หรือโซโล่ก็ได้ค่ะ monster ใน map นี้ได้แก่ Wormtail Spore Snake แบบนี้ชิวๆเลย สามารถตีได้ทุกตัว ไม่มีตัวไหนที่สามารถตีเราได้เลยค่ะ map ถัดมานะคะ อยู่ข้างๆกันเลยเดินลงมา warp ล่างนิดเดียวสำหรับเลเวล 15-30 หมีแดงนะคะ สามารถมาได้ทั้งตี้แล้วก็โซโล่แบบนี้ก็ยิงได้ทุกตัวอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ต้องกลัวตัวไหนเลย เก็บเลเวลยาวๆได้ถึง 30 เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มอืดช้าลงเนี่ย ก่อนถึง 30 เนี่ยก็สามารถย้ายไป map ต่อไปได้เลยค่ะ map ต่อไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลานะคะเรา warp กันมาที่ Pylon ชั้น 1 กันเลยค่ะ แบบนี้นะคะอยู่ได้ตั้งแต่เลเวล 20 ถึง 30 แบบนี้ monster จะเยอะมาก เลเวลจะไหลกว่า map Bigfoot อีกค่ะ ใน monster ใน map นี้นะคะก็จะมี Bokoblin Skeleton แล้วก็ Zombie Prisoner ค่ะ แนะนำว่าพอเลเวล 20 ก็ย้ายมาที่นี่ได้เลยค่ะ เก็บเลเวลได้ถึงเวล 30 เลย เอาละค่ะ ไปกันต่ออย่าแผ่ว ไปกันต่อที่เลเวล 30-45 นะคะ เราจะพา warp กันมาที่ Orc Village หรือว่าป่า Orc นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ skill Spread Shot ในการเก็บเลเวลก็จะทำให้เวลไวมากขึ้นค่ะ ซึ่ง map นี้นะคะมี monster ที่ต้องระวังนั่นก็คือ Orc Lord ซึ่งเป็นบอสประจำ map เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าบอสเนี่ยวิ่งไวแล้วก็มี skill ทรงพลังอย่างเช่น Earthquake แหมถ้าเกิดว่าเราโดนไปเนี่ยยังไงก็มองเท่งแน่นอนนะคะ ไปกันต่อนะคะ map ข้างๆ นั่นก็คือ Orc Dungeon นั่นเองค่ะสำหรับเลเวล 45-62 map นี้เนี่ยเราสามารถมาโซโล่กันได้เลยนะคะ map นี้เนี่ยจะเวลไวมากถ้าเราเล่น skill Spread Shot นะคะ เพราะว่า map นี้เนี่ยมี monster เยอะมากแล้วก็มันจะลุมเราแบบเบิ่มๆ ให้เราเล็งที่ Zombie Skeleton กับ Senox ก็พอค่ะ map ถัดมานะคะสำหรับเลเวล 55-70 เราไปกันต่อที่งูดำนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะสามารถหาปาร์ตี้ก็ได้หรือว่าจะมาโซโล่ก็ได้นะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะเน้นที่งูดำหรือ Sidewinder เป็นหลักได้เลยค่ะ monster เนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย เก็บเวลง่ายสบายหายห่วงเลยนะคะ เพราะว่าไม่มี monster ตัวไหนที่เราจะทำให้เราตายได้เลยค่ะเพื่อความสะดวกสบายในการ warp ไปตาม map ต่างๆนะคะแจนขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ World Moving Ticket กันเลย ซึ่งวิธีการซื้อ World Moving Ticket นะคะ ก็คือเปิด Cash Shop แล้วก็ไปที่หัวข้อ permanent แล้วเราก็ไปเลือกของที่ชื่อ 10 World Moving Ticket ค่ะ อันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าคือชีวิตดีๆที่ลงตัวนะคะ มันจะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยสบายขึ้นมากๆเลยค่ะ วิธีการใช้นะคะก็แค่กดไปที่ Navigator นะคะ แล้วก็พิมพ์ปลายทาง หรือว่า monster ที่เราต้องการจะไปตี แล้วก็กดเลือก map จากนั้นกดเลือก Move แล้วเลือกหัวข้อ ticket ที่มีอยู่เลยค่ะ เท่านี้คุณก็จะสามารถนะคะว่าไปยัง map ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ส่วน map ต่อไปนะคะสำหรับเลเวล 62-75 นะคะ แบบนี้เนี่ยมาโซโล่กันได้เลย monster เยอะมาก แต่ก็ต้องระวังบอสประจำ map กันนิดนึงนั่นก็คือบอสลีกค่ะ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยไวมากนะคะ แล้วก็มี skill กวนหลายอย่างด้วย ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยจะแนะนำว่าถ้าอยู่ในช่วงเลเวลน้อยๆอยู่เนี่ยแนะนำให้วิ่งหนีดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่เลเวล 71-85 นะคะ นั่นก็คือ Green Patty ค่ะ หรือว่ามังกรเขียว map นี้เนี่ยสามารถมาได้ทั้งปาร์ตี้หรือว่าโซโล่ก็ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราสามารถหาปาร์ตี้ได้เนี่ยจะไวมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องระวัง skill ธาตุดินของ Green Patty กันนิดนึง เพราะว่า skill นี้เนี่ยแรงมากๆค่ะ ถ้าคนไม่มีของเนี่ยโดนทีเดียวอาจจะม่องกันไปได้เลยนะคะ เลเวล 85-95 จาโป้หรือว่าที่เราเรียกกันว่าลิงหินนั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นขวัญใจสายปาร์ตี้เลยค่ะ แต่แนะนำให้ระวังโดรเซล่าก็พอนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตีไกล ตีแม่น ตีแรง อาจทำให้วูบกลับเมืองได้เลยนะคะ เลเวล 86-96 ฮิวิน แบบนี้เนี่ยสามารถมาโซโล่กันได้เลยนะคะ เพราะว่า monster จะเยอะมากๆ แต่ว่าก็ต้องระวังบอสประจำ map กันไว้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเนี่ยสามารถเปิด skill Defender Aura ได้ทำให้เรายิงเบาลงนะคะ แต่แนะนำว่าให้ลากแต่ฮิวินแล้วก็ฆ่าเฉพาะตัวนี้ดีกว่าค่ะ มอนแบบบึ้มๆกันไปเลยนะคะ เลเวล 93-99 แมกมาชั้น 2 ดันนี้นะคะจะมาโซโล่หรือมาเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ก็เป็น map คลาสสิกอีกหนึ่ง map นะคะ ในการเก็บเวลตั้งแต่ 93 ยันไปถึง 99 เลยค่ะ เพราะว่า monster เนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ให้ EXP เยอะด้วย แต่ก็ต้องคอยระวัง Nightmare Terror ก็พอค่ะ เพราะว่ามี skill ที่สามารถดูด SP เราได้นั่นเองค่ะ แบบทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับเลเวล 96-99 นั่นก็คือแว็กแว็กนั่นเองค่ะ แบบนี้เป็นแบบทางเลือกสำหรับคนที่มีของนิดนึงนะคะ เพราะว่า monster เนี่ยดุมาก ใครที่ชอบความเร้าใจเนี่ยจะแนะนำเลยนะคะ โดยเฉพาะทียาน่านะคะ ที่มีถึง 2 ชีวิตด้วยกัน ก็ต้องระวังไม่ให้โดน monster ลุมถึงจะดีที่สุดค่ะ โอเค อีกหนึ่ง map ทางเลือกสำหรับเลเวล 96-99 นะคะ นั่นก็คือ Magma Ring หรือว่าที่เราเรียกว่า Ring ไฟนั่นเองค่ะ แบบนี้เป็นแบบหวานเย็นเก็บเลเวลสุดชิลสำหรับสายปาร์ตี้หน้าใหม่ค่ะ เพราะว่า monster เนี่ยไม่โหดมาก ระวังแค่เจ้าตัวดอกไม้โดรเซล่าก็พอค่ะ และ map ทางเลือก map สุดท้ายนะคะสำหรับเลเวล 96-99 นั่นก็คือ map Cobalt ค่ะ map นี้เนี่ยคุณสามารถเก็บเลเวลได้แบบชิลๆไม่มีบอสประจำ map นะคะ ไม่ต้องกลัวตายเลย ถ้าเกิดว่า map ทั้ง 3 map ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ คนเยอะจนเกินไปคุณก็สามารถเลือกมาเก็บเลเวลที่นี่ได้ค่ะ แบบชิลๆโอเคค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะก็จะได้แนวทางในการเก็บเลเวลไปไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นไกด์การเก็บเลเวลที่แจนกับเพื่อนเนี่ยชอบไปเก็บเลเวลกัน แล้วก็คิดว่ามันไวนะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็สามารถเลือกไปตาม map ที่ตัวเองชอบที่ตัวเองสะดวกได้เลยค่ะ ทุกคนชอบไปแบบไหนก็ไปตามที่ใจต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยและคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์กันได้นะคะแจนจะได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปอีกค่ะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับอาชีพ Gunslinger นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งสาระและความบันเทิงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ